อันนี้เอาอย่างครับนี่
อันนี้ตักใส่
อ๋อ อ๋อ อันนี้อ่ะที่เป็นกระดาษ
เจ้า
อ๋อ อันนี้ล้างเรียบร้อย ล้างเรียบร้อย แล้วก็ เอามาต้ม
ผักต้มค่ะ
ในหม้อนี้ นี่นี่นี่ดูตัวอย่างครับ โอ้โห ฮะ
นู่นเป็นเรื่องบ้านควาย
มา เดี๋ยวเรามาดู การทำ
ก็มีดกรีดนะครับ
กระดาษขี้ช้างนะครับ เนี่ยฮะ ใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ อ่า ครั้งแรกนะฮะ อันนี้คือกระดาษขี้ช้างนะครับ
เดี๋ยวไม่กระดาษ
อืม
ไม่ใช่การทำกระดาษขี้ช้างการทำกรอบรูปจากกระดาษขี้ช้าง
ใช่ อันนี้คือ
อ่านะครับ
เนี่ยดูดูผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ปลากาวนะครับ
นี่ มืออาชีพครับ
แค่แล้วก็
<laughs> อ่า เรามาดู สาวสวยแล้วนะครับ นี่นะฮะ บอกว่านะฝีมือไม่ธรรมดานะครับ นี่
นี้เสร็จแล้วก็ต้องมาประกบ
อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ อืม
นี่นี่คืออีกอันหนึ่งเนาะอันนี้ทำไว้สำเร็จแล้ว
อ๋ออันนี้ยังต้องทำอันนี้อีก
เออต้องต้องทำวันนี้ด้วย
เราต้องทุบๆให้มันเข้ากันนะครับ นี่นะ พี่ดวงทำเป็นไหม ไม่เป็น
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
อันนี้ ต้องมาปั๊มกำเหรอ
นี่ปั๊มคนเดียว
อ๋อ จะเป็นรูปช้างนะครับ สวยงาม นี่นะฮะ เวลาเราซื้อ รูปที่น้องช้างวาดเราก็จะทำเป็นกระบอกคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่นี่เป็นกรอบรูปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนู้นนะครับ นู่นนะฮะ อันนั้นคือ โรงงานผลิตเลยครับ
ดูไม่ได้ได้
<laughs> ไปไหมพี่ดวง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ย อันนี้คือที่ผลิตขี้ช้างนะครับ กระดาษขี้ช้างเรานะฮะ นี่ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เนี่ยขี้ช้างนะครับ อ่า อันนี้เอาอย่างครับนี่
อันนี้ตักใส่
อ๋อ อ๋อ อันนี้อ่ะที่เป็นกระดาษ
เจ้า
อ๋อ
อืม
เนี่ยอันนี้คือเป็น กระดาษขี้ช้าง เพิ่งรู้นะครับ อันนี้ต้องไปตากแห้งเหรอครับ
เจ้าไปตากค่ะตากวันพุธ
อ๋อไป ผูก
เจ้า
อันนี้วิธีทำยากเหรอครับ
อืมก็ยากอยู่
ยากอยู่กะ
เจ้า
อืม
ตอนไปเก็บไปเก็บขี้เก็บขี้นะแล้วก็มาใส่
ต้องไปเก็บขี้เรามา ต้องมา
เจ้ามาใส่ใส่เสร็จแล้วก็ล้างล้างแล้วก็ต้มเจ้า
ล้างแหม ต้มแหม
เจ้า
โอ้หลายขั้นตอนนะฮะ
เจ้าหลายขั้นตอนนะ
<laughs> อันไหนอ่ะอันนี้คือเอาขว้างเดียวกะวัดจะได้
อันนี้
จะต้องไปใช้อยู่ก่อนเนี่ย
มันก็เนี่ย ไปเก็บมาล้างเสร็จแล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็ไปต้มเลย
อ๋อ เนี่ยฮะ อันนี้ล้างเรียบร้อย
เจ้าค่ะ
ล้างเรียบร้อย แล้วก็เอามาต้ม
จะต้มค่ะ
ในหม้อนี้
เจ้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ต้มเสร็จแล้วก็มาล้างต่อล้างต่อแล้วก็ไปใส่เครื่องปั่น
ล้างอีก อ๋อ มีเครื่องปั่นนี่ครับ
เจ้า
อ๋อ โอ้ พิถีพิถันเยอะเนาะ
อืม
นี่นี่นี่ดูตัวอย่างครับ โอ้โห ฮะ คัดกรองออกมานะครับ แล้วก็ไปตาก ตากแดด ตากให้มันแห้งนะครับ
ตาก ตากวันนี้แล้วก็จะเลยตากวันพุธค่ะ
อ๋อ
เจ้า
อย่าง อย่างอันนี้เหรอครับอันนี้
อันนี้อันนี้แห้งนะคะ
อันนี้แห้งแล้ว เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเหรอ
เจ้าเจ้าเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ เนี่ย ใครที่ไม่เคยเห็นก็เนี่ย กระดาษขี้ช้างนะครับ ใครรู้ อืม อืม อะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูการทำนะฮะ อันนี้ อันนี้เหรอ จะได้นี่
วาง
<laughs> อ๋อ
วางเลยสมัยเจ้า
เอาละ เดี๋ยวจะให้เป็นนางเอกเลย <laughs> นี่นะครับ วิธี โอ้ เอา ต้องระดับผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นนะครับ ที่จะทำได้นะครับ ไปละ ได้แล้วหนึ่งอัน อ๋อ เอาไปตากแห้งก็จะเป็นจ้าเนี่ยครับ
เจ้า
อ๋อ อ่า ลองลองลองเอา อ่ะ นี่ ขี้จ้างเขาต้องใส่เยอะก่อนนะเนี่ย
เจ้าใส่เยอะค่ะ
เสื้อเอีย
เยอะค่ะ
ก็คือแบบ
ประมาณ
คือมันลอยอยู่นะเนี่ย
เจ้ามันก็ลอยอย่างนี้เจ้า
อ๋อ
อันนี้เอาปั่นปั่นเสร็จแล้วก็เอามาตักในเครื่องค่ะ
อ๋อ
มันเยอะค่ะ
อ๋อ ปั่นในเครื่องนี่กะ
เจ้า
อันนี้คือเครื่องปั่นนะครับ ปั่นเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในนี้ อืม เข้าท่า เข้าท่า โอเค ขอบคุณมากครับ ครับครับ ไปลืมพอเนอะเดี๋ยวเอาลงในช่อง YouTube
อ๋อ
<laughs> ผมเป็นยัง
คนละร้อยคนละร้อยเนอะค่าถ่ายอ่ะ
ให้เป็นนางเอกละ
นางเอกนี่เอาห้าร้อย
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณเจ้านักเนอร์ครับครับ <laughs> โอเคนะฮะ ขอบคุณครับ เอานะฮะ หลังจากที่เรา ไปชมการทำกระดาษขี้ช้างนะครับ ตอนนี้เราก็จะมา อ่า ป้อน ป้อนตรงไหนอ่ะ
ไปป้อนเดินป้อนตามหมู่นี้แหละ
อ๋อโอเคครับ ตอนนี้ผมจะเป็นนายแบบนะครับ เดินป้อนช้างนะ เอากล้วยไปให้ช้างนะครับ นี่นะครับ
อ้อยบริจาค
อันนี้คือกล้วยโรงเก็บกล้วยของเรานะครับ
ให้ แม่ให้ฟังกินได้ ให้ช้างกินตามสบาย
อืม เนี่ยนะฮะ
ไม่ปวดทุกฝ่าย
อันนี้ก็คืออ้อยนะครับ อ้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ในรถเข็นนะครับ แล้วก็ไปป้อนน้องช้างกันนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยนะครับ อันนี้จะได้เนี่ยไปขายอะ
ค่ะ
ขายเนาะ อันไหนที่ว่าไอ้ดวงว่าไปป้อนน่ะ
อ้อยค่ะ
เอาก็อ้อยกะ
ค่ะเอาอ้อยค่ะ
อืม เอาแต่อ้อยนะครับ โอเค นี่ก้านแบบนี้ช้างก็กินได้นะครับ ช้างกินหมดเลยนะฮะ แบบนี้นะฮะ ตอนนี้
นอ
ผู้เชี่ยวชาญ
นอช่วยขนหน่อยได้ไหม
นี่นะครับ นี่ก็คือ ที่เราจะเอาอ้อยไปให้น้องช้างนะครับ อันนี้เขาไปตัดไหนมานี่
มาจากแม่ฮ่องสอนเข้ามาบ้ริจาค
โอ มาไกลนะพี่นะ
ของบริจาค แล้วเราต้องถ่ายคลิปขอบคุณเขาไง
อ๋อ
ของคุณเวทเนี่ยแหละ
นี่นะครับ ขอบคุณผู้ใจดีนะครับ อ้อยนี่เดินทางไกลนะครับ มาจากแม่ฮ่องสอนนะครับ โอ้โห
เอาใส่ทางเดียวกัน
ผู้ใจบุญนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ ข้าวไม้นะครับ ได้หมดนะครับ กล้วยอ้อยได้หมดนะครับ ช้างกินหมดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เข้าหน้าแล้งนะครับ หญ้าก็จะไม่เหมือนหน้าฝนนะฮะ จะไม่ค่อยมีนะครับ เอาเยอะไหมพี่ดวง ไปแล้ว
อ้อยตัวนี้ ยายบุญมากินไม่ได้
โอ้โห มันทุกเยอะเลยทีนี้ ตอนนี้เราจะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาอ้อยไปให้น้องช้างแล้วนะครับ นี่นะครับ <laughs> ส่วนคุณยายแม่บุญมาก็กินไม่ได้นะครับเพราะว่า อายุเยอะแล้วนะฮะ ฟันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเราต้องให้ช้างที่แข็งแรงแล้วก็ช้างหนุ่มนะครับ เพราะว่าช้างแต่ละเชือก อายุก็ เยอะแล้วนะครับเนี่ยคุณยาย คุณยายแม่บุญมานะครับโอ้ แดดร้อนเหลือเกิน ชื่อเหมือนกันนะครับอยู่ด้วยกัน โอ้ยวางไม่ได้เดี๋ยวต้องเรียกผู้ช่วยแล้ว หาพี่ แม่งก็ตัวตัวตัวนี้ชื่อแม่บุญมาเหมือนกันก็ บุญมาสอง ชื่อเหมือนกันนะครับ อ่ะ
ป้อนใส่ป้อนมันเลย
ผมวางไม่ผมเอาลงไม่ได้นะครับพี่ตอนนี้
เอาเหรอ
ใช่
ลองตั้งใหม่ลองลองตั้งดีๆเหรอ
ลงคือหักเลยนะพี่ ใช่
มันน่าจะมีจุด
เฮ้ยได้แล้วตั้งได้แล้ว
ยายบุญมานะครับยายกินอ้อยไม่ได้เสียใจด้วย
มา เดี๋ยวเราก็ จะมาป้อน อันนี้ก็ชื่อแม่บุญมาเหมือนกันนะครับ เอาไป โอ้ยกินอร่อยอร่อยมากเลยนะฮะ วันนี้มีคนลงลงแพเยอะเหรอพี่ดอง โอ้โหล่องแพสี่สิบกว่าคน จับไป <laughs> วันนี้ไม่มีตากล้องนะครับเลยลำบากหน่อยฮะ มันตะปุ้นหมอ
ห้ามให้ยายบุญมาแล้วเหรอ
ผมกินไม่ได้หรอก คุณยายอ่ะ เชือกนี่สูงมากเลยนะฮะ โอ้โห พี่ดวง
เหมือนเหมือนอ้อยมันแก่
ผม แม่นผมว่าเชือกนี่อันอย่างมาสูงในเหมือนตัวผู้เลยเนาะ สูงมากเลยอะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่สูงอะนะฮะจริงๆฮะสูงมากเลยฮะ เหมือนตัวผู้เลยนะครับ พี่ดวงเหรอเอาลงไปจะพุ่นบอก
ครับ ไปทางโน้นอย่าไปทางโน้นอันตราย
อ๋อไปฝั่งนั้น อ่ะสุดท้าย เดี๋ยวไปละ อ่ะ จับ โอ้ยลมดีให้วันเนี้ย เดี๋ยวก็จะไป ให้ข้างในต่อนะครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะ หกสิบกว่าเชือกนะครับ ไปเราไปกันเลย โอ้ย อ่ะ สวัสดีค่ะแล้ว เอา จับได้ไหมน่ะ โอเค โอ้โหเชือกนี้ดำปีเลย ตัวอ้วนมากเลยนะครับ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะแล้ว แค่นี้ เอาอีกดังๆอีก ดังกว่านี้อีก โอ้ เอา เอ้ย
ตัวเดียวที่ส่งเสียงเป็น
อ๋อเชือกเดียว
งั้นพี่ไปแล้วเนอะ อันนี้จัดการให้เสร็จโยนให้เสร็จเลยเดี๋ยวไม่มีคนช่วยผม
ไปแล้วเหรอ <laughs>